สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีครับวันนี้นะครับก็ ทำฝาเวฟร้อยให้ลูกค้านะครับผมฝาตัวนี้นะครับก็จะเป็นคล้ายๆกับฝา ไม่เชิงเวฟร้อยนะครับจะเป็นฝาดีมร้อยเลยแหละนะครับ แต่ว่าหลายคนลูกค้าถามนะครับว่า ดีมร้อยใส่กับเวฟร้อยได้ไหมนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่า ฝาในบล็อกร้อยเนี่ยดีมร้อย เวฟร้อย110เก่าเนี่ยมันจะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ มันจะเป็น step ที่แบบว่า เหมือนกันนะครับแต่ที่ต่างกันน่ะที่ผมลองสังเกตดูนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะจำไว้เลย นะครับรูไอดีเนี่ยเหมือนกันนะครับใช้ประเก็นเหมือนกัน แล้วก็ฝาปิดด้านข้างตรงเนี้ยนะครับ ใช้เหมือนกันนะครับฝาปิดแคมเนี่ย นะครับ รูท่อใช้เหมือนกัน นะครับฝาวาล์วใช้เหมือนกันนะครับเวฟร้อยดีมร้อยเก่านะครับ110เก่า นะครับแล้วก็ขนาดของฝาเนี่ยหน้าฝาเนี่ย ขยายวาล์วได้เท่ากันเหมือนกันแต่ที่แตกต่างกันคือตรงนี้ครับ คือฝาปิดแคมนะครับฝาปิดโซ่เราลิ้นนะครับของดีมร้อยอ่ะ ตัวเสื้อเหล็กนะเน้นนะตัวเสื้อเหล็ก รูปิดเนี่ยจะเล็กเพราะอะไรเพราะว่าเฟืองโซ่เขาเล็ก นะครับเฟืองโซ่เล็กนะครับเฟืองโซ่28ฟันล่าง14บน28นะครับผมล่างหมุน2รอบบนหมุน1รอบ นะครับแต่ของเวฟร้อยเสื้ออลูมิเนียมหรือดีมเสื้ออลูมิเนียมหรือเวฟ110เก่าเนี่ย จะใหญ่กว่าเป็น32ล่าง16ล่างใหญ่กว่า2ฟันบนใหญ่กว่า4ฟันนะครับ18 24กับ16 32นะครับแต่ทีเนี้ย หลายคนก็ถามว่าเอาเสื้ออลูมิเนียมมาแปลงใส่ได้ไหม ใส่เสื้อร้อยเก่าใส่เสื้อ110เก่าได้ครับปาดออกให้เท่ากับเสื้อเหล็กเลย นะระบายความร้อนดีกว่าด้วยนะครับเพราะหน้าฝาเนี่ยเหมือนกันหมดเลยที่แข้งก็เหมือนกันนะครับ ใช้ประเก็นทองแดงเหมือนกันได้หมดเลยครับเพื่อนๆแล้วก็ เรื่องของเฟืองนะครับ เราใช้ข้อเดิมเราเปลี่ยนแค่เสื้อนะครับเราใช้เฟืองเดิมโซ่เดิมได้เลยนะครับผม หรือถ้าใครยาวฝาดีมไปใส่เวฟร้อยนะครับไปใส่110นะครับ ก็เปลี่ยนแค่เฟืองล่างนะครับจาก16เป็น14ฟันนะครับแล้วก็ จากบน32นะครับก็ใส่28ใส่เฟืองเล็กก็ได้นะครับทำไงก็ได้ให้ล่างหมุน2รอบ แล้วบนหมุนรอบหนึ่งนะครับใช้ได้หมดเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นฝาดีมร้อยนะครับดีมเสื้อเหล็กนะครับหลายคนถามมานะครับว่าเสื้ออลูมิเนียมเวฟร้อย110ใส่ได้ไหม นะครับส่วนโซ่เราลิ้นนะครับตอนนี้ทางร้านมีโซ่แต่งนะครับมี84ข้อ88ข้อ89ข้อ90ข้อ91ข้อ92ข้อนะครับ ก็มีทุกขนาดถ้าเพื่อนๆยืดชักแล้วหาประเก็นกันไม่ได้หาโซ่ใส่กันไม่ได้นะครับสั่งเสาได้โซ่ได้ประเก็นได้นะครับผมก็ทำทุกรุ่นเลย นะครับผมอ่ะ อันนี้นะครับก็เป็นฝาดีม ร้อยเก่าเสื้อเหล็กนะครับแต่ว่าใส่วาล์วโซนิกนี่ครับข้ามสายพันธุ์หน่อยครับลูกโซนิกวาล์วโซนิก หลายคนก็ถามว่าเสื้อเหล็กทำลูกโซนิกได้ไหม นะครับทำลูกโตๆได้ไหมนะครับทำลูก57เงี้ยได้ไหมนะครับก็ทำได้นะครับไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อก็ได้แต่ว่าที่มันไม่ดีคือมันระบายความร้อนไม่ค่อยดีเพราะมันเป็นเสื้อเหล็ก นะครับแต่เราก็ตีปอกเข้าไปนะครับแบบนี้ นี่ นะครับตรงนี้นะครับขาดนะครับเชื่อมให้ นะครับอันนี้ลูกใหญ่นะครับปอก60ทำลูก58สบายเลยนะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับเสื้อเดิมนะครับ มันจะขาดเราก็เชื่อมให้ได้นะครับ เชื่อมเหล็กหล่อขึ้นมานะครับ แล้วก็นะครับใส่ประเก็นเรียบร้อยได้เลยนะเพื่อนๆจะใส่ประเก็นเดิมดีมก็ได้แต่ประเก็นเดิมมันจะขาดนะครับ มาถ้าเห็นภาพนะครับ เราจะเอาเสื้อเดิมของดีมนะครับมาให้เพื่อนๆดูกัน กับเสื้อที่ว่าเราตีปอกลูกใหญ่นะครับอ่ะนี่คือเสื้อดีมรุ่นเดียวกันดีมเก่าเสื้อเหล็ก ปอกเดิมจะค่อนข้างเล็กนะครับนี่ครับ ปอกนี้จะครอบปอกนี้ได้เลยนะครับ ปอกเดิมค่อนข้างเล็กนะครับแล้วเวลาตีปอกมาช่องนี้จะขาด ช่องนี้ก็จะขาดนะครับผมเพราะว่าของเดิมเนื้อมันน้อยนะครับนี่ครับ มันจะขาดเราก็เชื่อมเติมนี้ขึ้นมา เชื่อมเติมนี้ขึ้นมานะครับตรงที่มันขาดนะครับนี่ครับก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนประเก็นนะครับผม ใส่เวฟร้อยได้เลยนะครับอ่ะตัวนี้นะครับ คือประเก็นของเวฟร้อยเสื้อปีเนียม นะครับนี่ครับ ใส่ได้เลยนะครับตัดเว้าหน่อยนึงนะครับก็เว้าปอกเหมือนทั่วไปแหละ นะครับนี่ครับ ก็มันจะลงได้พอดีเลยเนื้อที่ตรงนี้มันจะเยอะ แต่ถ้าเป็นประเก็นดีมนะครับตรงนี้มันจะขาดพอเราเว้ามันจะแหว่งไปเลยนะครับผมส่วนประเก็นบนนะครับ ชุดบนนะครับ ก็ใส่ทองแดงของเวฟร้อยได้เลยนะครับที่ฝาก็ใส่ได้เลย นะครับของเวฟร้อย นะครับผมใส่ได้เลยตรงนี้ไม่ต้องมีโอลิงครับไม่ต้องใส่ครับไม่ต้องสนใจเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นประเก็นของร้านเรานะครับ รูจะเล็กนะครับนี่จะพอดีเสาเสื้อเลย นะครับ ก็ถ้าเราทำลูกใหญ่ขนาดเนี้ยนะครับบูทประคองเราต้องผ่าครึ่ง นะผ่าครึ่ง2ตัวเลย นะครับจะประคองเต็มตัวเหมือนรุ่นอื่นไม่ได้นะครับนี่ ก็จะแบบนี้ นะครับ นี่คือประเก็นทองแดงพิเศษของร้านนะครับ รูจะพอดีเสาเสื้อนะครับถ้าใส่บูทก็เว้าเอาหน่อยนึงนะครับผมนะครับรูจะปิดหมดเลยนะครับนี่ครับ ตรงนี้ของเดิมมันรถเดิมๆจะมีโอลิงอยู่ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้นะครับ เราก็ตัดทองแดงใส่เลยนะครับ แล้วก็ประกอบทากาวเหมือนรถทั่วไปเลยนะครับผม นี่ก็โอเคนะครับอยู่แล้วนะครับแบบนี้ ตรงนี้ก็ใหญ่มาเลยปิดมาเลยนะครับ ก็แบบนี้แหละนะครับใช้ประเก็นเวฟ100 110เก่าได้เลยนะครับสำหรับดีม ลูกโตๆเสื้อเหล็กนะครับผมก็อันนี้ตีปอกพิเศษให้เลยนะครับเพราะว่าเสื้อมันระบายความร้อนยากนะครับสนใจก็ส่งมาทำได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ